ใน ในส่วนชีวิตจริงของเราเนี่ย เราได้มีการแบบ อ่า ช่วยพัฒนาในด้านสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างด้วยหรือเปล่า?
นททำอยู่แล้วเป็นแบบเหมือนปัจจัยในชีวิตตอนนี้เลยอะค่ะก็ที่หายหายไปช่วงหลังๆก็คือไปทำแต่เรื่องพวกนี้ส่วนมากจะอยู่ที่เกาะเต่าก็คือจะทำกับโรงเรียนบ้านเกาะเต่าตอนตอนแรกเริ่มเลยสองปีที่แล้วจะทำเป็นค่ายให้กับเด็กๆเพื่อจะพัฒนาเยาวชนให้เขามีความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการดูแลเกาะเรื่องการ creative thinking เรื่องการที่แบบให้เขาไปสู้กับแบบเด็กบนฝั่งได้เขาไม่ด้อยกว่าเด็กบนฝั่งอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นโครงการก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าโควิดแต่ว่าเนี่ยตอนนี้พอเริ่มดีๆขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มกลับมาทำอีกรอบนึงแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาก็ทำเป็นออนไลน์ด้วย
อ่า ใน ค่ะ ใน ในส่วนของ ของโครงการที่เราเข้าไปร่วมเนี่ย ผลงานเพลงมีอัปเดตหรือเปล่า?
ค่ะ ผลงานเพลงตอนนี้คือต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้มีเวลาทำเป็นซิงเกิลออกมาเลยเพราะว่าเราเอาเวลาเราอะไปทำเรื่องสิ่งแวดล้อมมากกว่าคือในมุมมองนทเองอะในเมื่อตอนนี้มีศิลปินมากมายเยอะมากมายแบบเต็มไปหมดแล้วอะเราให้เขาเป็นตัวแทนในการนำเสียงเพลงมาเพราะให้กับทุกคนละกันในตัวเราเองเราขอเอาเวลาเราอะไปโฟกัสกับสิ่งแวดล้อมดีกว่าแทนที่จะออกมาทำเพลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็ ค่ะก็คือใน ใน ในตอนนี้ก็ยังไม่มีเรื่องของทำเพลง หรือว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่าพวก
ในเรื่องวงการบันเทิงเท่าไหร่ยังไม่มีค่ะ
ยัง คาดว่าคาดว่าจะ
ใช่
จะมีให้กับแฟน ๆ ที่แบบคิดถึงเรา อย่างเงี้ยให้
ก็ต้องต้องดูก่อนว่างานที่เข้ามาเราเราอยากทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเหมือนที่ผ่านมาเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำไปแล้วในวงการบันเทิงระดับหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้เราอยากมาโฟกัสกับเรื่องที่มันมันสำคัญกับมนุษยชาติมากกว่าจริงๆก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เรา ที่เรา เอ่อ ช่วยเหลือไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า ที่พี่โน้ตได้เล่ามา อะ เรื่องหวานใจหน่อย
ค่ะ
เรามีหนุ่มสเปกที่แบบเรา ที่เราชอบอยากจะพาไปแบบร่วมโครงการ อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบลุย ๆ อะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า?
ก็มีนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะมาอยู่กับเราได้ก็ต้องมีมีความคิดความเชื่อเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ถ้าเกิดเขายังไปเซเว่นแล้วเอาหลอดพลาสติกอยู่ก็ไม่ได้ค่ะตบหัวค่ะ <laughs>
อ๋อ อะ ก็คือนิดหนึ่ง เมื่อก่อนเห็นตอนนั้น อ่า รู้สึกว่าสนิทกับพี่เจ มณฑลมาก
ค่ะเป็นพี่ชายตอนนี้ก็ยังเป็นพี่ชายเหมือนเดิมค่ะ
เป็นพี่ชาย ก็ยังมีการพูดคุยกันเหมือนเดิม
ก็ยังเป็นพี่ชายที่ที่ก็ยังพูดคุยกันเหมือนเดิมแต่ไม่ได้เป็นแฟนค่ะใช่
อ๋อ ไม่ได้เป็นแฟน ค่ะ ก็คือ อะ อยากให้พี่โน้ตฝากถึงในเรื่องของโครงการที่พี่โน้ตได้ช่วยทำในสิ่ง ในสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของทะเล อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือการที่นทได้มาเข้าทำถึงโครงการนี้นทก็รู้สึกว่า inspire มากๆแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆในตลาด Product สินค้าต่างๆในประเทศไทยมันก็ยังมีช่องโหว่ของของการที่จะมีผลิตภัณฑ์ทดแทนในแง่การดูแลธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะนทก็มีตอนนี้จริงๆทำอันนี้อยู่เป็น oil เป็นน้ำมันสำหรับเวลาที่ไปทะเลเวลาที่เราลงทะเลเล่นน้ำ surfing ดำน้ำ snorkel อย่างเงี้ยค่ะการที่เราทาเนี้ยมันจะทำให้ผิวเราอะมันสีเสมอกันไม่ได้ทำให้ดำขึ้นนะแต่มันทำให้ผิวอะสีเสมอแล้วก็ผิว glow แล้วก็ยังกันน้ำก็คือหมายถึงว่าน้ำในผิวเราอะมันจะไม่ออกไป มันจะทำให้ผิวเราไม่แห้ง แล้วก็ยังดีต่อสิ่งแวดล้อม คือในแง่ที่มันไม่มีเคมีอะไร ไปทำร้ายปะการังไปทำร้ายสัตว์ใต้ทะเล หรือทำร้ายน้ำทะเลเอง แล้วก็ไม่เป็นพิษต่อเรา แพคเกจจิ้งก็คือจะไม่มีพลาสติกเลย
ค่ะ
อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันยังมีพื้นที่ช่องว่างตรงนี้ให้กับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่สำหรับคนที่รักโลกจริงๆ และคนที่ใส่ใจอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอยากให้พี่นทฝากถึงแฟนๆที่คิดถึงเราหน่อยช่วงนี้
ก็มีอะไรก็ติดตามใน ไอ จี ได้นะคะ เอ็น โอ ที อี พี ชื่อเดียวกับแบรนด์น้ำมันเลย
โอเคค่ะขอบคุณพี่นทมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ